ก่อนอื่นนะครับต้องขอฝากพี่ฝากน้องนะครับ ในการคอมเมนต์ใดๆลงไปนะครับบ่ว่าสิเป็นแพลตฟอร์มใดๆก็ตามนะครับ ถ้ามันเข้าข่ายอ่าหมิ่นประมาทหรือว่าดูหมิ่นมันก็สิบ่ดีแก่โตเฮานะครับ มันก็สิสามารถฟ้องร้องกันทางกฎหมายได้ ซึ่งจากกรณีที่น้องก้อยได้ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์อย่างหลายนะครับ บางคำก็สุภาพ บางคำก็บ่สุภาพ ก็อยากให้แฟนคลับพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับเฮาบ่ต้องไปคอมเมนต์ที่เหยียดถึงพ่อถึงแม่นะครับ มันก็บ่ดีบ่บ่ควรนะครับบอกง่ายๆซะเพิ่นก็บอกว่าศิลปินมันก็เป็นคนสาธารณะก็จริง แต่แฟนคลับก็บ่มีสิทธิ์ไปด่าพ่อด่าแม่เพิ่นว่านะครับ หรือด้อยค่าศิลปินเพราะเขาฟ้องมาก็หาว่าเป็นศิลปินแค่นี้รับบ่ได้เพิ่นบอกว่าศิลปินก็มีเลือดเนื้อแล้วก็หัวใจนะครับ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างเนาะครับเนาะมันก็บ่ฮู้ว่าเรื่องจริงเป็นจั่งใดจั่งที่เว้าล่ะครับ เพราะว่าเฮาบ่ทันฮู้ว่าน้องก้อยที่ลงด้วยสาเหตุหยังนะครับเฮาก็รอการชี้แจงจากเพิ่นอยู่ แต่ว่าชี้แจงบ่ชี้แจงมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวส่วนบุคคลเฮาก็บ่ไปก้าวล่วงในส่วนนั้นหรอกครับ ซึ่งจั่งใดเนาะครับ มันก็เป็นสิทธิ์ไผสิทธิ์มัน แต่ว่าเฮาก็อย่าไปเว้าในสิ่งที่อ่าถึงบุพการีเพิ่นเนาะครับเนาะก็มีในเพจหนึ่งนะครับเพิ่นบอกว่าขอประณามการกระทำที่บ่มีการศึกษาแบบนี้เพิ่นบอกว่าบ่มีสิทธิ์ไปตัดสินใจผู้ใดบ่ว่ากรณีใดๆก็ตามนะครับตราบที่เราบ่รู้ตื้นลึกหนาบางบ่ได้อยู่ทุกช่วงโมเมนต์ของชีวิตเขา ทุกชีวิตมีเหตุผลเป็นของตัวเอง แล้วก็ทุกเหตุการณ์มันมีเหตุผลมันเกิดขึ้น ผิดก็ว่าไปตามผิด มันไม่ใช่เรื่องของเรา แล้วก็ลามปามไปถึงบุพการีคือสิ่งที่คนมีการศึกษาเขาบ่ทำกัน ฝากทุกคนนะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็บ่ต้องเข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็เพิ่นบอกว่า การคอมเมนต์ว่าพ่อแม่เขาบ่สั่งสอน เพิ่นว่ามันบ่ดีนะครับ เพิ่นบอกว่าศิลปินบ่แม่นถังขยะ ถ้ามื้อหนึ่งเขาฟ้องขึ้นมา ขอให้พูดปากดีเหมือนในโซเชียลนะ อ่า นี่แหละครับ ก็มีเพจหนึ่งนะครับที่เพิ่นได้เว้ามาแบบนี้เนาะครับเฮาก็ฟังเบิ่งนะครับ การสิเว้าหยังเฮาก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ แฟนคลับสุผู้สุคน เพราะน้องก้อยนะครับเพิ่นก็ได้โพสต์ข้อความนะครับว่าผู้ใดเว้าบ่ดีเพิ่นอาจสิฟ้องร้องนะครับบ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ในไสแพลตฟอร์มใดก็ตามนะครับอ่าเฮานะครับบ่มักบ่ชอบหยังก็คือเพิ่นว่าล่ะครับบ่ต้องไปเบิ่งก็คือเลื่อนผ่านเลยล่ะครับบ่ต้องเข้าไปคอมเมนต์หยังอ่านะครับจางล่าสุดนะครับบอสโจเพิ่นก็ได้โพสต์ข้อความนะครับ เราเกิดมาบ่สามารถเฮ็ดให้ทุกคนฮักเฮาได้ทุกคน ขนาดเฮาคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วก็แทบทุกเรื่องก็ยังมีคนบ่มัก คนที่ขิวหรือคนที่เหม็นขี้หน้าทั้งที่ว่าเราบ่ได้ไปว่าอะไรเขา เราไม่ได้ไปทำให้เขาเสียหาย บางคนก็บ่ฮู้จักเฮา บางคนก็บ่ได้มาสัมผัสเฮา บ่ได้เข้ามาศึกษาชีวิตเฮา แล้วก็ตัดสินใจเฮาโดยการขีดเขียนลงโซเชียล นะครับ บางคนบ่ได้ศึกษาชีวิตเฮาลึกๆ แค่นึกอยากจะทำลายเฮา ก็มียิ่งทุกวันนี้โลกโซเชียลมันเปิดกว้างนะครับ ผู้ใดอยากเขียนอีหยังอยากติอยากว่าอีหยังเพื่อทำลายหรือว่าสิยกย่อ เฮาต้องวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะใส่สติปัญญาเสพโซเชียลเยอะๆอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้แล้วก็อยู่ให้รอด เฮาบ่สามารถห้ามความคิดไผได้ แต่เฮาสามารถเลือกปิดหูปิดตาตัวเอง หรือสามารถเลือกเดินหนี เฮาคิดว่าเฮาทำดีที่สุดแล้ว สิ่งไหนคอมเมนต์ไหนบ่ดีก็เลื่อนผ่าน อย่าเก็บมาคิดหลาย เพราะนี่แหละโลกโซเชียล พวกเกรียนพวกอวตารเนี่ยยังมี เพราะฉะนั้นนะครับบอกว่าให้ทำใจเฮ็ดดีปานใดคนฮักก็มีคนซังก็มี หน้าหน้าจิตตัง สำคัญเฮาฮู้ตัวเองเป้าหมายของเฮากำลังเฮ็ดอีหยังอยู่ เอาชีวิตของตัวเองให้รอด แล้วก็แต่ละมื้อแต่ละเว้นน่ะมันทำความดีบ่เบียดเบียนผู้ใดบ่เป็นภาระให้สังคม ก็สุดยอดแล้วนั่นล่ะคำว่ามนุษย์ที่มีลมหายใจ ในผืนแผ่นดินโลกตอนนี้ เป็นกำลังใจให้ตัวเองทุกคน แล้วก็ ทางกำลังใจ ให้ตัวเฮา นั่นนะครับหนุ่มโจเพิ่นก็ได้โพสต์ข้อความจังสั่นมาแฟนคลับเฮาก็ก่อนสิคอมเมนต์หยังก็ พิจารณาเบิ่งนะครับ โลกโซเชียล มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียจังซี่ล่ะครับ อย่าสะไป เฮ็ดให้มันเกิดความเสียหายบ่ว่าผู้อื่นหรือว่าตัวเจ้าของนะครับ เพราะว่าสิ่งนี้มัน ต้องพึงระวังจักหน่อยนะครับมันก็มีข้อกฎหมาย ข้อเล็กๆน้อยๆบางอย่างบางประการซึ่งมันเป็นข้อจำกัดที่เขากำหนดกติกา นะครับในการ เว้าในโลกโซเชียลนะครับมันก็มีทั้งความผิด เพราะฉะนั้นแฟนคลับสุภุสุคนก็ ใส่ คำเว้าคำจานะครับให้มันเหมาะสมนะครับเนาะพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ